สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้น้อยนะคะ วันนี้พาบัวศรี Miss PR International วันนี้น้อยมาที่ Auckland Theatre นะคะ เป็นการแสดงคอนเสิร์ตโอเปร่า opening นะคะ อยู่ที่ Papakura นะคะ วันนี้ข้างนอกบรรยากาศก็จะมีจำหน่ายบัตรทั่วๆไปนี่นะคะ ส่วนทางนู้นก็จะคือนักแสดงออกมาจำหน่ายบัตรนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันค่ะ นี่นะคะ เราก็เข้ามาข้างในที่นั่งในโรงละครแล้วนะคะ วันนี้แสดง Luck of the Irish นะคะ เนี่ยเวทีตรงนี้นะคะ นะคะ เดี๋ยวเรารอการแสดงประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะ ตอนนี้ สิบโมงอีกหนึ่งชั่วโมงก็จะทำการแสดงแล้วค่ะ ระหว่างการแสดงเราก็จะถ่ายวิดีโอไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็คือถ่ายไปก่อน เดี๋ยวคนก็จะมาแน่นฮอตรงนี้เลยนะคะ เป็นโรงละครที่ปาปากูล่านะคะ ตอนนี้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็รอทำการแสดงอีก สิบห้า นาทีนะคะ ตอนนี้เราก็รอ อ่ะ นี่คือเมนูการแสดงคอนเสิร์ตแต่ละเมืองนะคะ เขาก็จะมีการทัวร์คอนเสิร์ตต่างๆนะคะ วันนี้มาคือมาดูลูกสาวคุณเทียรี่นะคะ ก็คืออเล็กฟอสเตอร์ เขาเป็นนักร้องนำอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็เป็นการแสดงโอเปร่าแบบละครเวทีนะคะ เขามาทำการแสดงอยู่ที่ Auckland Theatre Centre อยู่ที่ Papakura ใกล้ๆบ้านนะคะ เป็นโรงละครแล้วก็ ที่มีบัตรเข้ามาชมกันนะคะ ก็คือทุกคนซื้อบัตรเข้ามาชมตอนนี้แน่นฮอลแล้วนะคะ ก็คือถึงเวลาที่จะได้แสดงแล้วน้อยก็จะ ถ่ายวิดีโอไม่ได้ก็จะรอชมกันอีกทีข้างข้างนอกนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ ก็คือจบไปแล้วนะคะ เป็นการแสดงที่สนุกมากเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะออกไปข้างนอกกันเพื่อไปทานกาแฟแล้วก็ขนมปังนะคะ เขาจะมีอาหารเลี้ยงข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเราออกไปเจอกันข้างนอกค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลัง สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับอเล็กฟอสเตอร์นะคะ ที่แสดงโชว์วันนี้นะคะ ลองมาพูดกับเขานะคะ
Hi, I'm Alex Foster. I just did an Irish show today, hence all the green. And the lovely Noi has um, decided to put me on T V because she's very cheeky, very naughty. <laughs>
Thank you Alex.
But thank you for having me.
Thank you so much.
There you go.
ขอบคุณนะคะ และก็ ลาไปก่อนนะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ